ถ้าเราเปรียบเทียบกับบ่อของเรากับบ่อฟาร์มอื่นเนี่ยครับไซส์ของบ่อเนี่ยของเราใหญ่กว่าหรือไซส์ 2 เมตรนี่เป็นไซส์มาตรฐานนะตอนนี้
สัตว์และอินทรีย์ แดนดินถิ่นเกษตรกรรม ธรรมชาติให้เราได้สร้างทำนำไปหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน
ตอนนี้เรามีถึง
ผลผลิตอันมากมา
700 บ่อ
ครับ
ย
ต่อวันเนี่ย เราใช้ปริมาณ
ตั้งในที่มาและที่ไป
ลูกไหลของแต่ละวันเนี่ย ประมาณกี่โลครับตอนนี้
โดยเกษตรลอยชา
ผมเคยใช้จุดพีคๆเลยก็ประมาณ
พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกเกษตรลอยชาย สัตว์พืชมากมายเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรยุคศิวิไล
สวัสดีครับผมป๋องพรานนกครับผม วันนี้ ผมยืนอยู่หน้ารีสอร์ทเอ้ยไม่ใช่นะวันนี้ผมยืนอยู่หน้าฟาร์มปลากัดเก่งนะครับทองสุขฟาร์มนี่ หลายคนอาจจะเห็นว่า บ้านสวยงามขนาดนี้เป็นมายังไงทำไมถึงเป็นฟาร์มปลากัดนะครับผม ฟาร์มปลากัดเก่ง ทองสุขฟาร์มเนี่ย เมื่อก่อนนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นของคุณแม่ ทำกันณปัจจุบันนี้ ตกทอดมาเป็นการบริหารของรุ่นลูกแล้วนะครับผมทองสุขฟาร์มเป็นฟาร์มปลากัดที่ มีชื่อเสียงมานานนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะพามาชมนะครับการบริหารจัดการฟาร์มยังไงนะเขาถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้วันนี้เราไม่ได้มาชี้นำเรื่องราวของปลากัดเก่งแต่เราอยากให้ นำเสนอมุมมองการเพาะเลี้ยงการดูแลการบริหารจัดการฟาร์มยังไงให้ฟาร์มออกมาสวยงามและเป็นที่ชื่นชมของทุกคนจนประสบ ความสำเร็จนี่มีบ้านผลประกอบการที่ใหญ่โตนี่ จากการทำฟาร์มปลากัดและฟาร์มปลากัดเก่ง ทองสุขฟาร์มนี่ เป็นฟาร์มที่เขาเรียกว่า เบอร์ต้นๆเลยของประเทศไทยนะครับมีบ่อเพาะเลี้ยงถึง600บ่อเลยเดี๋ยวนี้เราไปชมบ่อเพาะเลี้ยงและวิธีการต่างๆกันอาจจะมีหลาย EP นะครับให้ชมเกี่ยวกับ ทองสุขฟาร์มนะครับก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเรื่องราวของทองสุขฟาร์มไปบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้เรามาเจาะลึกกันอีกครั้งไปเดี๋ยวตามไปหาเจ้าของฟาร์มกันครับผมไปครับ โอ้โห ดูบรรยากาศฟาร์มนี่ ผมอยู่ ใจกลางของบ่อนะครับเพาะนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ปลากัด นะครับ ที่ ใครๆก็เรียกกันหลายๆชื่อว่าปลากัดหม้อปลากัดเก่งนะพ่อพันธุ์ก็ import นะครับ คุณแจ้เนี่ยเขา มีการออเดอร์สายพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์มาจาก มาเล นะครับผมเป็นหม้อมาเลนะครับที่ผมมองเห็นนี่ สีนี่สวยมาก นะปกติปลากัดหม้อเนี่ยสีเราก็จะพบเจอก็มีสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงนะครับนี่ผมเห็นแต่ละตัวนี่โอ้โห ไซส์กำลังใช้ได้เลยทุกตัวเลยเนี่ยโอ้โห แต่การเพาะเลี้ยงปลากัดเก่งเนี่ยนะครับ เห็นว่าเขามีการควบคุมนะครับ ขนาดนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของฟาร์มนะครับว่าเขาดูแลยังไงเริ่มต้นยังไง การเพาะเลี้ยงอย่างนี้มันยากเย็นขนาดไหนนะครับกว่าจะได้ ฟาร์มได้บ่อที่แบบ ไซส์ ขนาดนี้เลี้ยงปลากันจำนวนเท่าไหร่และที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี่คือบ่อ เพาะเลี้ยงปลาซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับเป็นบ่อรุ่นใหม่แล้วนะครับซึ่งคุณแจ้ได้พัฒนาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าบ่อปลาดั้งเดิมเนี่ยนะครับเขาเลี้ยงกันมายังไงเมื่อก่อนเขาจะเลี้ยงโอ่งนะครับจะมีโอ่งอีกไซส์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นของโบราณโบราณเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับผมไปครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในท่ามกลางของ บ่อเพาะเลี้ยงรุ่นเก่านะครับซึ่งสมัยรุ่นคุณแม่ทองสุขเนี่ยแกได้เพาะเลี้ยงเนี่ย สมัยก่อนก็จะใช้โอ่งไซส์นี้นะครับในการเลี้ยงปลากัดนะครับสายพันธุ์ปลากัดหม้อนะครับซึ่ง ตอนนี้เขาบอกว่าโอ่งแบบนี้ ไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับ ก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบการเลี้ยงจากโอ่งไซส์นี้ซึ่งถ้าเป็นฟาร์มเก่าๆเนี่ยก็จะเป็น บ่อแบบนี้ให้เราได้เห็นกันนะครับทีนี้ก็ไปสู่ บ่อปลาอีกไซส์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นบ่อที่ใหญ่ขึ้นซึ่งคุณแจ้ก็ได้พัฒนาเพิ่มขึ้นมานะครับผมเคยมาดูตอนที่กำลังสร้างบ่อนี้เราไม่ได้ไปซื้อเป็นวงมาอย่างนี้นะครับนี่เขามาหล่อเป็นทีละบ่อทีละบ่อเลยนะครับตอนหล่อนี่ ผมก็ได้อยู่ด้วยนะครับ เรามาแอบส่องบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่เราต้องมาแอบดู ว่า โอ้โห ทองสุขฟาร์มเนี่ย เขาแอบบ่มปลาไว้ยังไงนี่ โอ้โห กำลังงามเลย นี่ โอ้ เยอะทีเดียว แม่ เดินหาซะเมื่อยเลยนะเจอตัวแล้ว ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณแจ้ครับผม
ครับสวัสดีครับผมแจ้ทองสุขฟาร์มนะครับ
ก็ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเรื่องราวของทองสุขฟาร์มไปบ้างแล้วนะครับแต่เราไม่เจอหลายปีนะแจ้
โหตั้งแต่โควิดนะพี่นะ
ครับผมครับ
ก็หลายปีอยู่ครับ
ครับ
ครับ
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมองเห็น สิ่งเปลี่ยนแปลงมากมายเลย
ใช่ครับ
นะครับผมรวมทั้งอาคารสิ่งก่อสร้างมากมายนะที่ทองสุขฟาร์มสร้างขึ้นมาใหม่
ฮะ ครับ
นี่ก็เพราะความสำเร็จจากการทำกิจการนะครับเกี่ยวกับปลา
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นะครับผมวันนี้ก็เลยอยากให้คุณแจ้ได้มาลองเล่าให้ฟังว่า ที่มาที่ไปของทองสุขฟาร์มเนี่ยมันเริ่มแรกเริ่มทีกันมายังไงบ้าง
ครับก็เริ่มต้นจากที่การที่พี่ป๋องเคยสัมภาษณ์ผมในช่วงก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ ครับ
ก็คือเราก็ เริ่มจากการที่บ้านเราทำฟาร์มไก่พอเริ่มฟาร์มไก่เนี่ยมัน เริ่มจะไปไม่ดี
ครับ
ก็เลยมาหันเหทิศทางมาทำฟาร์มปลาอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือพัฒนามาเรื่อยๆณตอนนั้นเองที่เลิกทำฟาร์มไก่เนี่ย ผมก็ยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับที่แม่กับพ่อทำอยู่ใน
ครับ
จำนวนประมาณสัก300นะครับแล้วทีนี้ การพัฒนาของพ่อแม่ผมเนี่ยเขา ไม่ได้มีแบบเพื่อนฝูงในวงการ
ครับครับ
คือสายพันธุ์ที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบ พอละจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราทำงานที่องค์กรเนี่ย
ครับ
อิ่มตัวละ
ครับ
เราก็คือคุยกับพ่อแม่ว่า เราอยากจะกลับมาบ้านมาบูรณาการพัฒนาและจังหวะตอนนั้นที่พ่อไม่สบายด้วย
ครับ
ก็ได้จังหวะพอดีที่เข้ามาก่อร่างสร้างตัวพัฒนาให้มันเติบโตมากกว่านี้
ครับ
ก็คือส่วนใหญ่ก็คือใช้ ความรู้แล้วก็ใช้หลักการจัดการที่เราทำงานในองค์กรมาบูรณาการเอาอะไรประมาณนี้ครับ
เอาความที่เป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาพัฒนาสิ่งที่แม่เริ่มมาให้แล้ว
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
มาต่อยอด
ใช่ครับ
นะครับตอนที่เราเริ่มเข้ามาพัฒนาจัดการต่างๆเนี่ย
ครับ
มีความยากง่ายยังไงคุณแจ้
คือยากนะครับพี่เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราอะมีทักษะมี skill ในเรื่องของปลาเนี่ยแค่น้อยนิด แต่ว่าเราเข้ามาเรียนรู้จากที่ว่าเริ่มจากไม่รู้ก่อนก็คือ
ครับ
เริ่มเข้าไปหาพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่ๆในวงการ เราก็เปิดโลกให้ตัวเอง
ครับ
แล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้มาแล้วก็มาพัฒนา แต่มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้
ใช่
budget ใช้เงินก็เยอะพอสมควรนะครับ ไม่งั้นนี่คือมันจะเติบโต
ครับ
มาแบบนี้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับพี่
ครับ ครับผมและพอเราเริ่มเข้ามาจัดการเนี่ยเราเห็นสิ่ง เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างจากกลุ่มลูกค้าหรือว่าการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยเริ่มต้นยังไงครับ
คืออย่างสายพันธุ์เนี่ยคือเราโฟกัสไปที่สมัยก่อนเนี่ยลูกนอก
อืม
คำว่าลูกนอกเนี่ย ใครๆคืออยากได้เอามาทำสายพันธุ์ซึ่งตอนนั้นเอง
ครับครับ
เมืองไทยเนี่ยสั่งลูกนอกเข้ามาในกลุ่มที่เล่นสายแพงๆจะเล่นลูกนอกกันส่วนใหญ่
ครับ ครับ
คือเราก็มองไปที่โฟกัสลูกนอก แล้วก็มาต่อยอดแล้วประกอบกับว่าเราเองนะเราบินไปที่มาเลเซียด้วย
ครับ
เราก็ไปซื้อสายพันธุ์ไปนำเข้ามาจำหน่ายด้วยเอามาพัฒนาเราด้วย แล้วก็คือต่อยอดมาเรื่อยๆแล้วก็ประกอบกับว่าเรามีทีมงานที่ เล่นปลาระดับแนวหน้าหลายๆคนเราก็จะได้อานิสงส์ในเรื่องของการนำพ่อพันธุ์มาต่อยอดอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ เท่ากับคุณแจ้ออกไปดูหาพ่อพันธุ์เข้ามาเอง
ใช่ครับ
นะครับเป็นพ่อเขาเรียกว่าพ่อพันธุ์ import นะครับก็ปลากัดหม้อมาเลเนี่ยก็มีชื่อเสียง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ใช่ครับ
มาพอสมควรนะครับอันนี้เราได้เอามา
ครับ
พัฒนามีการบีดสายพันธุ์เพิ่มไหมครับ
มีฮะก็คือ อย่างตัวเมียเนี่ยเราสั่งมาเนี่ยเราจะทำมาเป็นเบอร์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 เราก็จะทำประวัติไว้นะฮะ
อืม
พอเราคอสายพันธุ์ปีนี้คอกนี้ดี
ครับ
เราก็ต่อยอดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแต่ของเราเนี่ยจะยืนสายก็คือตัวเมียเนี่ยเก็บไว้
ครับ ครับ
แล้วก็สั่งตัวผู้เข้ามาทำอย่างเงี้ยมันก็พัฒนาสายพันธุ์ลงไปเรื่อยๆทีนี้
ครับ
คำว่าเลือดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูว่าคอกนี้เราสั่งจากบ้านนี้
ครับ
คอกนี้สั่งจากบ้านนี้เรามาไขว้กัน
ครับ อืม
ระยะเลือดก็จะไม่ใกล้เคียงกัน
อื
อะไรประมาณนี้ครับก็ทำมาแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ
ม ครับ
ครับ
ก็ปลาที่นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเบอร์ต้นๆแหละ
ครับ
นะใครที่ เขาเรียกว่าอะไรหา หาปลาประเภทปลากัดหม้อปลากัดเก่งเนี่ยก็
ครับ
ต้องมีทองสุขฟาร์มอยู่ในใจแหละนะครับที่นี่มีบ่อที่ว่าเยอะมาก
ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 700ใช่ครับใช่
โอ้โห700เลยเหรอโอ้โห
เพราะก่อนหน้านั้นที่พี่ป๋องเคยมาทำคลิปตอนที่ผมกำลังเทแบบเอง
ใช่กำลังเทแบบบ่อ
ครับ ก็ตอนแรกกะว่าแค่ทำแค่
600
เล็กน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆอื
ทีนี้แม่บอกว่าทำให้เต็มไปเลย พอทำเต็มปุ๊บ
ม
มันก็มี ปลาเนี่ยที่ปล่อยให้กับลูกค้าได้เนี่ยต่อเนื่องสมัยก่อนนี่คืออาจจะไม่ต่อเนื่องเพราะว่าเรา
อืม ครับผมครับ
เพาะติดบ้างไม่ติดบ้างก็คือแต่เราก็พัฒนากันไป บ่อเนี่ยเราก็จะมี3ไซส์มีเมตร20เมตร 60แล้วก็2เมตร
ครับ ก็คือบ่อรุ่นเก่าที่เป็นโอ่งรุ่นเก่าสมัยรุ่นแม่นี่เป็นเมตร20ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับเมตร20
เห็นตอนนี้มีบ่อไซส์ใหญ่ขึ้นเป็น2 เมตรโอ้โห
2 เมตรใช่ครับใช่ครับ
ก็เพาะได้จำนวนมากขึ้นใช่ไหมฮะ
คือที่เราเลือกไซส์บ่อเพราะว่าหนึ่งแต่ละคอกที่เราเพาะขึ้นมาอย่างเช่นติดหลักพันอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบ่งบ่อ
อืม ครับ
เราเคยคิดว่าเราแบ่งบ่อเนี่ยปลามันจะเก่งเหมือนกันทั้งที่คอกเดียวกันแต่ ไม่เก่งไม่เหมือนกัน
อื
ดังนั้นเราก็แก้ปัญหาคือว่า
ครับ
ทำบ่อใหญ่เลยให้ปลาเนี่ยอยู่ในคอกเดียวกันไม่ต้องแบ่งบ่อ
อืม อืม บ่อละคอก
ถูกต้องครับเพราะว่าอย่างเช่นเพาะติดเยอะเงี้ยเรามาใส่เมตร20มันก็ต้องซอย
อืม ครับ ครับ
3-4บ่อถูกไหมฮะพอเราใช้บ่อ2เมตรปุ๊บเนี่ยปลาเรามันอยู่ในคอกเดียวกัน
อืม อืม
หรือบางทีเราบอกเรื่องลูกค้าเนี่ยเบอร์เดียวกันนะแต่เราแบ่งบ่อความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นลูกค้าอาจ
ครับ อ๋อ
ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ความนิยมก็จะแตกต่างกันกับปลาที่คอกละบ่อกับ
ใช่ใช่ครับ
ปลาคอกเดียวกันหลายๆบ่อเนี่ยอ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ก็ มีการพัฒนานะครับเกี่ยวกับ
อือฮึ
โครงสร้างของบ่อเพิ่ม
ครับ
นะครับบ่อหนึ่งเห็นบอกหลักพันเลย
ต้นทุนเนี่ยตอนนั้นที่ทำเมื่อปี2019ก่อนโควิดอ่ะก็ประมาณตก3,500
ครับ โอ้ต่อบ่อใช่ไหมโอ้โหนี่ขนาดก่อเองนะ
ใช่ครับ 3,500 ใช่ครับทำเอง3,500
โอ้ นะครับก็ตุ่มรุ่นเก่านี่เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วใช่ไหม
ก็คนปั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่ได้ปั้นละใช่ครับไม่ได้ปั้นละ
อ๋อ ครับก็ส่วนใหญ่ฟาร์มรุ่นใหม่มาก็จะเป็น บ่อแบบนี้
แบบนี้ แบบนี้ก็คือ
ซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่คนที่ทำใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะไปซื้อบ่อที่ว่าคนที่เขาเลิกเลี้ยงแล้วมาต่อยอดเอาอย่างผมเนี่ยผมมีแบบ
อืม ครับ
ผมสร้างแบบขึ้นมาแล้วก็มาเทเองนะฮะเทเองแล้วก็
อืม ครับ อืม
เราก็จะมี control เรื่อง budget ได้ control เรื่องของพื้นที่ได้อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ อืม และอย่างเงี้ยถ้าเราเปรียบเทียบกับบ่อของเรากับบ่อฟาร์มอื่นเนี่ยครับไซส์ของบ่อเนี่ยของเราใหญ่กว่าหรือไซส์2เมตรนี่เป็นไซส์มาตรฐานณตอนนี้
อือฮึ คือบ่ออื่นเนี่ยเขาก็จะมีอย่างนี้ครับพี่เมตร50
อ๋อมีหลาย
เมตร 80 2เมตร 2เมตร50
ครับ อื
นะครับส่วนของผมเนี่ยผมจะมีเมตร20เมตร60แล้วก็2เมตร
ม อ๋อ
ในไซส์ของผมนะฮะแต่เจ้าอื่นเนี่ยเขาอาจจะมีเมตร50มี2เมตร50แล้วเมตร80 แต่2เมตรเนี่ยยังไม่ได้ยินว่าเจ้าไหนมีนะครับ
ครับ อืม ครับ อื ม
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่
การพัฒนารูปแบบของฟาร์มแต่ละฟาร์ม
ใช่ครับ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาไปซื้อท่อมาวาง นะฮะท่อมาวางซึ่งไซส์มันก็คงไม่ใช่ไซส์ขนาดนี้
อืม อือฮึครับ
นะครับก็พอเป็นไซส์2เมตรนี้รู้สึกว่าปลา อยู่อย่างสบายเลย
คือมันทำให้คุณภาพปลาเนี่ยคือว่า
สวยเลย
มันไม่แออัด
ครับ
น้ำจะสวย
ครับ
ผักก็จะงามพี่สังเกตผักที่พี่ไปดู
โอ้โหผักนี่เขาเรียกว่างามมาก
ครับครับ
ผมคิดว่าคุณแจ้
ใส่ปุ๋ย
เก็บผักขายด้วยดีกว่า
<laughs> ครับ
<laughs> นอกจากทำปลาแล้วทำผักด้วยดีกว่าผักงามมากงามจริงๆนะครับเราก็ไม่เคยเห็นว่าผักนี้เขาเรียกอะไรผัก
ฮะ ครับ เป็นแว่นแก้ว
แว่น แว่นแก้ว
มันอยู่ในตระกูลใบบัวบกตระกูลเดียวกันครับ
ครับ อืมเห็นว่าทานได้นะ
ทานได้ฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครทานเท่าไหร่นะครับครับ
ใช่ไหม อืมแต่ต้องบอกเลยว่างามงามนะครับแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนเนี้ยที่นำเข้ามาเองเนี่ยเราบีดเองแล้วเนี่ยตอนนี้
อืม
ครบทุกบ่อไหมเต็มไหม
ตอนนี้ยังครับพี่เพราะว่าปลาเนี่ยเราเพาะเซตหนึ่งเนี่ย40บ่อเนี่ยอาจจะมีติด
ครับ
ไม่ติดบ้างติดน้อยแล้วก็ไม่ติด บางทีเราเซตว่าเป็นแถวอย่างเงี้ยเราต้องการว่าแถวเนี้ย40บ่อมันก็จะไม่ลงหรอก
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แต่ก็เพาะให้ต่อเนื่องมันก็จะเต็มแต่ณตอนนี้เองมันจะมีปลาที่ว่าลูกค้าจับมันก็ยุบยุบไปเรื่อยๆแต่ว่าเราก็เองก็จะมีโซนที่ว่าให้ลูกค้าเล่นทั้งปีแต่เรื่องการเพาะเราก็ไม่หยุดนิ่ง
อืม อื ม อืม ลูกค้าก็ใครมาที่นี่ก็สามารถเดินชี้บ่อได้เลย
ได้ครับ
สนใจบ่อไหนก็ชี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็อุปสรรคมีอุปสรรคอะไรบ้างในการทำปลาประเภทนี้ครับ
ตอนนี้นะครับตอนนี้คือปริมาณคนที่มาทำปลาเนี่ยค่อนข้างที่จะมากขึ้น
อืม
ตอนนี้หลักๆที่ผมมองดูคือเรื่องอาหาร
ครับ
อาหารก็ยังมีปัญหาอยู่แต่ว่า ก็ยังไม่วิกฤตเท่ากับตอนที่ว่าหมูตาย
อ
พอหมูตายืเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่มีวัตถุดิบในการทำไรแดงใช่ไหมฮะ
ม ไม่มีไหลเออ
ผมเองก็ต้อง
ไปหา
วิ่งออกไปช้อนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่แต่ณตอนนี้เองก็อยู่ในขั้นที่แบบว่าอยู่ได้
อา ครับ ครับ อื
ยังพอมีให้ปลากินอยู่มี
ม ครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วนะอาหารเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับการทำฟาร์มปลานะครับ
ใช่ครับใช่
นอกจากอากาศดีแล้วน้ำดีแล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีแล้ว
ใช่ครับ
อาหารเนี่ยมันขาดไม่ได้เลยต้องเป็นของสดตลอดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่เพราะว่าถ้าเราเอาลูกไรสดเนี่ยให้ปลากินนะข้อเสียเอ้ยข้อดีก็คือว่า น้ำจะไม่สกปรก
อ
ถ้าเอาลูกไรฟิตลูกไรแช่เย็นเนี่ย
ืม ครับ ครับ
มันจะมีการเสื่อมของความสดของลูกไรใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
และน้ำเนี่ยจะเสื่อมไว
เสียไวอื
จะเน่าไว
ม
เราก็ต้องเพิ่มความถี่ในการดูดน้ำ
ครับ
อะไรประมาณนั้นครับ
ครับเห็นสังเกตถ้าเราเดินในบ่อนะครับเราจะเห็นว่า บริเวณใต้บ่อเนี่ยมีการใส่ดินลงไป
อือฮึ
นะครับจุดประสงค์ของการใส่ดินเนี่ย
คือดินเนี่ยมันเป็นจำลองธรรมชาติให้กับเขาเพราะปลาประเภทแบบนี้เขาอยู่ในบ่อดินส่วนใหญ่นะครับส่วนบ่อปูนเนี่ยอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่ว่า
เพื่ออะไรครับ อ๋อ ครับ
หลักความเชื่อหรือการที่ปฏิบัติตามๆกันมาเนี่ย
ครับ
การที่มีดินอยู่ด้วยเนี่ยมันจะทำให้ตัวปลาเนี่ยมีเมือกมันแล้วปลาเนี่ยจำลองธรรมชาติให้เขาอยู่แบบ
อื ม อื ม
มี
มีแร่ธาตุนะครับ
มีสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศของเขาเนี่ยให้จำลองให้เขาอะไรประมาณนี้ครับครับ
ครับ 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 เห็นบอกว่าการใส่ดินนี้ไม่ใช่ว่าไปจกดินที่ไหนมาก็ใส่ได้นะครับก็มีการคัดสรรดินด้วยคุณแจ้คัดยังไงดินนี้ต้องเลือกยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ คือดินเนี่ยแต่เริ่มแรกเลยอ่ะ ที่ฟังกันมาสมัยก่อนเนี่ยคือก็จะเอาดินซีแลก
อืม
หรือดินเหนียวตามท้องทุ่งท้องนา
ครับ
ทีนี้เคยสั่งดินซีแลกมาเนี่ยเวลาล้างบ่อเนี่ยมันจะละลายไปกับน้ำถูกไหมฮะมันจะมีหินมีทรายปนส่วนใหญ่
อ๋อ ครับครับ
ก็เลยเลิกใช้ไปแล้วก็เรามาเอาดินท้องนาคือหน้าดิน
ครับ
คือนาเนี่ยเขาปลูกข้าวพอเขาเอาหน้าดินมาขายเนี่ยอย่าลืมว่านาการปลูกข้าวเนี่ยใช้สารเคมี
อืม อืมใช่ๆๆๆครับครับ
พอสารเคมีมันก็จะปะปนอยู่ในดินถูกไหมฮะ ก็เลยเลิกใช้ไปตอนนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่มานั่งคิดเอาไงดีว่าอะไรเงี้ย เพื่อนแนะนำว่าเฮ้ยมึงลองใช้ ดินปั้นตุ่มไหม
อ
แพงหน่อืย
ม
แล้วก็พอเรามาใช้ปุ๊บพี่มัน make sense แล้วมันใช้มันค่อนข้างที่จะดีแล้วเวลาล้างเนี่ยดินจะไม่ค่อยหลุดไปกับน้ำ
เออ ก็จะอยู่เป็นก้อนอยู่
ใช่เหนียวสวยอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าดินประเภทนี้ไม่ใช่ว่าใครก็ซื้อได้
อืม ครับ
ที่เพื่อนผมบอกก็คือว่าต้องรู้จักกับ โซนที่เขาขุด
ต้องมีแหล่งต้องมีแหล่ง
ต้องไปขอแบ่งจาก
อืม
กลุ่มที่เขาปั้นตุ่ม
อื
ขอแบ่งมาที่ขั้นสองขั้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ
ม อืม
ก็เขาก็ให้มา
ก็ยังดีว่านครปฐมอยู่ใกล้กับราชบุรีนะครับดินแดนโอ่ง
ก็ยังดี ราชบุรีใช่ครับใช่ ดินปั้นตุ่มใช่ครับใช่
อ่า แล้วก็เลยมีดินมาลงเคยได้ยินว่าบางทีเขาใช้ดินจอมปลวกด้วย
มีฮะมีดินจำปวกก็มีแต่ว่าผมเองไม่เคยได้ใช้ตรงจุดนี้ก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนี้ประมาณนั้นครับ
อืม ครับ ครับ ยังไงก็ ดินปั้นตุ่มตอนนี้ถือว่าเป็น the best ที่สุดที่เราใช้อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่สำหรับผมนะ ดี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 ครับดี
อืม นอกจากเราใส่ดินแล้วเนี่ยสมควรจะมีอะไรอีกครับที่เพิ่มเติมลงไปในบ่อเพาะเลี้ยงของเรา
คือของผมเนี่ยหลักๆก็คือมีดินนะครับคือแล้วก็ อย่างอื่นผมไม่ได้ใช้
อืม
ของผมนะดินถ้าดินเหนียวดินไม่ร่วนอะไรเงี้ยพอเติมน้ำไปอ่ะน้ำจะใส
ครับ ครับ อ
มันก็คือืจะมันจะไม่มีนวลดินขึ้นมา
ม ครับ
แล้วก็ผักก็เหมือนกัน
ครับ
พี่สังเกตดีๆว่าบ่อไหนถ้าผักงามๆเนี่ยอันนั้นคือว่าดินน้ำสวยดินดี
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ผักเนี่ยงามพี่สังเกตไหมของผมเนี่ย
ผักนี่เราก็ใส่ไปนิดหน่อยอันนี้มันคืองอกของมันเองงามเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับครับครับบางที่ก็ไม่ได้งามเท่ากับฟาร์มผม
ครับ
เขาก็
ครับ
ยังมีฟาร์มอื่นๆที่เข้ามาสอบถามว่า ทำไมผักถึงงามผมบอกว่าดินเนี่ยสำคัญ
ครับ อื
ดินเนี่ยสำคัญเรื่องน้ำเรื่องดินถ้าปล่อยนะน้ำไม่ดูดน้ำเลยหรือว่าไม่
ม
flow น้ำเนี่ย ผักก็จะเน่าเห็นไหมฮะ
อืม
เหมือนกัน
และการเพาะเลี้ยง ปลากัดหม้อเนี่ย
ครับ
เราเพาะเลี้ยงกับน้ำใสได้เลย
ใช่ครับใช่
อ๋อไม่ต้องใส่
ใบหูกวางอะไร
พวกใบหูกวางใช่ไหม
ใบต้นมะพร้าวไม่นะฮะผมไม่ได้ใส่เพราะว่า ใบหูกวางเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆก็คือมันป้องกันโรคแล้วนะฮะแต่ของเรานี่คือไม่ได้ใส่เพราะว่าบางทีบางครั้งมันเปลือง
ครับ อืม
แล้วก็บางคนบางฟาร์มเนี่ยเขาก็ใส่เพราะว่าป้องกันโรคหรือ
อืม ครับ
หมักปลาไปในบ่อในตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เทคนิคใครอะไรประมาณนี้ครับแต่เราไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้
อืม แต่เราก็ไม่เจอโรคไม่เจออะไรที่มา กับน้ำ
น้ำของผมไม่มีนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ของผมจะใช้น้ำบาดาล
อืม
น้ำบาดาลคือเราขุดจากใต้ดินเลยเอาเข้ามาเลยคือเราไม่ผ่านการใช้งาน
ครับครับ ครับ
น้ำเราก็เป็นน้ำเพียวบริสุทธิ์อะไรประมาณนั้นก็คือจะไม่มีเรื่องโรคอะไรปะปนมาประมาณนั้นครับ
ครับ ครับ ช่วงเวลาอย่างตอนเนี้ยเป็นฤดูฝน
ครับ
ปลากัดส่วนใหญ่ที่เป็นฟาร์มเปิดแบบว่าอยู่ open อย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับ
ก็จะมีปัญหาเรื่องมีโรคมีอิกมีอะไร
มีครับ มี
ของเราก็พอมีเหมือนกันใช่ไหม
เจอ คือโรคพวกนี้เราผ่านช่วงเวลาการเรียนรู้มาแล้ว
ครับ
เรามีแนวทางการป้องกัน
อืม
ถ้าโรคพวกนี้ส่วนใหญ่จะเกิดช่วงต้นฝนใหม่ๆ
ครับ
เพราะว่าอย่างพวกพื้นสแลนหรือ
ครับครับ
ชั้นบรรยากาศเราเนี่ยมันมีฝุ่นมีเชื้อโรคอะไรอยู่เนี่ยพอฝนตกใหม่ๆปุ๊บเนี่ยปลาจะเริ่มป่วย
ครับ อืม ครับ
เราก็คือมีเวชภัณฑ์ที่เราใช้อยู่แล้วแล้วก็มีเกลือ
อ๋อ อื
นะครับแล้วก็
ม
ถ้าบรรยากน้ำเริ่มไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็จะดูดน้ำ
อื
อะไรประมาณโฟน้ำออก
ม ก็เปลี่ยนน้ำก็
ใช่ครับเปลี่ยนน้ำดูดขี้ออกอะไรประมาณนั้นใช่
เออ ก็ในช่วงฤดูกาลของหน้าฝน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็ดูแลมากเป็นพิเศษหน่อยเกลือนี่สำคัญเลยนะ
ครับ ใช่ครับ สำคัญฮะมันเป็นปัจจัยหลักเหมือนกันครับ
ขาดไม่ได้ ครับ ครับ การเพาะ ปลาจำนวนใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ตอนนี้เรามีถึง700บ่อ
ครับ
ต่อวันเนี่ย เราใช้ปริมาณลูกไหลของแต่ละวันเนี่ย ประมาณกี่โลครับตอนนี้
ผมเคยใช้จุดพีคๆเลยก็ประมาณ80โล
โอ้โหต่อวัน
ต่อวันต่อวันครับ
อืม ก็ถือว่าต้นทุนก็สูงพอสมควรนะครับแล้วก็ปลากัดเนี่ยถือว่าเป็นปลาที่มียอดการส่งออกนี่เป็นอันดับหนึ่ง
เยอะเยอะครับเยอะ ครับ
นะครับของการส่งออกของปลาเลยทีเดียว
อือฮึ
นะครับปลากัดเก่งนี่ก็มีผล พอสมควรนะมีลูกค้าต่างประเทศเยอะไหมฮะ
ตอนนี้ของผมค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีสิงคโปร์
ครับ
นะครับมีอินโดนีเซีย
ครับ
อเมริกา
โอ้
ที่ทักมาหาผมนะฮะ
โหไปถึงอเมริกาแล้วทุกวันนี้
สามประเทศ ใช่ใช่ครับใช่
ครับบางคนก็นำไปเลี้ยงเป็นปลาสวยงามนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าปลากัดเก่งนี่ก็เท่าที่เดินเดินดู สีสันก็
สวยใช่ไหมครับ
สวยนะฮะตอนนี้หลักๆมีกี่สีนะตอนนี้
มีเทามีม่วงแดงเทาแดงเทาแดงม่วงแดงเทาดำสีเขียวสีประดู่อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ อื ม อืม เห็น บอกบ่อเยอะขนาดนี้ลูกค้านี่รายวันนี่
อือฮึ
walk in ไม่ขาดเลย
ครับ อ่าใช่ครับใช่
นะครับ มียอดแบบมหาศาลเหมือนกันนะครับก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะทำปลาประเภทนี้นะครับกำลังมองหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
มาครับครับ
ปลากัดเก่งสายพันธุ์ ของทองสุขนะครับก็ลองติดต่อมาที่ทองสุขฟาร์มได้คุณแจ้บอกเบอร์หน่อยครับ
0863899542นะครับโทรได้โดยตรงเลยนะครับ
ครับผมครับก็วันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์นะครับการดูแลฟาร์มการเพาะพันธุ์นะครับเบื้องต้นให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมา ขุดคุยกันต่อนะครับเรื่องราวของการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์สมควรจะคัดยังไงบ่อทำยังไงนะเดี๋ยวคราวหน้าพบกันใหม่ผมกับคุณแจ้จะพาไปลุยบ่อนะคราวหน้านะรบกวนคุณแจ้อีกนะครับผม
ครับ ใช่ได้ครับ ได้ครับพี่ได้ครับ
วันนี้ผมป๋องพรานนกครับผมและคุณแจ้ทองสุขฟาร์มขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
เกษตรลอยชาย พาลอยชายไปดูให้รู้จริง ป๋องพรานนกเกษตรลอยชาย